มีการเคลื่อนไหวเรื่องอาวุธเองเนี่ยไม่เกิน3 เดือนที่ผ่านมา
มันมีการเคลื่อนไหวในการเมืองใช่ไหมครับ
ผมไม่ทราบการเมืองไม่การเมืองฮะตำรวจไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ว่าอันนี้มันชีวิตและทรัพย์สินประชาชน นะฮะมาเคลื่อนไหวกันอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ต่อจากนี้ท่านจะทราบข้อมูลติดตามว่า สิ่งของแบบนี้มาจากไหนตำรวจกำลังจะตามมาทางทหารตามมา
มันตำรวจทหารร่วมกันดำเนินการตั้งแต่ปี57แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ท่านสมบัติชี้แจงแล้วกันนะ57มันซักยังไงอะไรยังไง
นี่คือเป็นกลุ่มลูกน้องโกติใช่ไหมหรือไง
เบื้องต้น ใช่สายเขาอะฮะ นะฮะสายโกติอะนะฮะ
คือในช่วงระยะ3 เดือนนี้จะมีการเคลื่อนไหวอย่างนั้นใช่ไหม
ก็นี่ฮะประจักษ์พยานเขายืนยันว่าของเพิ่งมาใช่ไหม
ขึ้นมา 3 เดือนนี้
ใช่ไหม เพิ่งมานะเขายืนยันว่าเพิ่งมา
จากพื้นที่มันมาทางชายแดนเขมรอะไรพวกนี้ที่จะผ่านไปทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมครับ
RGD5 มันก็กลุ่มเดียวกับที่จับกุมไปแล้วฮะที่บ้านโกตีหลายแห่งนะฮะเป็นเหตุก่อความไม่สงบเมื่อปี57นะครับ
ท่านว่าถ้าไม่มีที่อื่นมาในตอนนี้มันจะมีกลุ่มที่ค้าอาวุธในพื้นที่ที่นี่ไหมครับ
มันเอาไม่ใช่แน่ฮะลูกระเบิดรัสเซียมันเอามาจากที่ไหนอะนะฮะมันไม่ได้สั่งกันมาง่ายๆนะฮะ ไม่มีฐานที่มาจากเขมรหรืออะไรรอบประเทศเพื่อนบ้าน RGD5 ไม่มี นะฮะมันกลุ่มที่ใช้เฉพาะ
คือวัตถุพวกนี้เป็นของรัสเซียทั้งหมดใช่ไหมฮะหรือไง
RGD5 ฮะอาก้าก็ใช่นะฮะ แต่อาก้ามันยังมีทั่วไปแต่ RGD5 นี่ไม่มีประเทศเพื่อนบ้านบ้านเราไม่มีใช้ล็อตนี้
ชุดที่ระเบิดมาใช้ถึง
นะฮะ
30-40 ลูกเนี่ยคิดว่ามันต้องไปทำอะไรที่ยังไม่ใช่ว่า
ป
ใช้เป็นทางการนะ
ีที่ผมรักษาการภาคหนึ่งเมื่อปี57ยึดตอนนั้นตั้ง300กว่าลูกใช่ไหมฮะ ที่วังน้อยนะฮะ แล้วมายึดที่ปทุมอีกก็เป็น100 ลูกนะฮะ อันนี้ทางสืบสวนก็เป็นส่วนที่เขาเอาหนีมานะแต่ไม่คาดว่าจะมาเคลื่อนไหวในลักษณะ 2-3 เดือนเนี่ย นะฮะ
อันนี้มูลเหตุที่เอามาทิ้งในพื้นที่ฉะเชิงเทราตรงนี้เนี่ยมันเป็นมีปัจจัยอะไรประกอบครับ
ผมไม่อยากจะ